หลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราค่อนข้างจะเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมกันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ เมื่อฝึกซ้อมเสร็จนะครับก็มาเติมพลังมื้อเย็นนะครับที่โรงแรม S22 Hotel ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็นานแล้วแอดไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารสักเท่าไหร่นะฮะทริปนี้ก็ขออนุญาตนะครับลงคอนเทนต์เกี่ยวกับการรับประทานอาหารของขุนพลกิเลนผยองของเราอาจจะลงดึกกันสักนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ <laughs> เพราะว่าแอดเองติดภารกิจต้องทำคอนเทนต์ไล่ไทม์ไลน์มานะฮะกว่าจะมาจบที่รับประทานอาหารมันก็ลงดึกอย่างที่เห็นนี่แหละครับหวังว่าใครคลิกเข้ามาดูคอนเทนต์นี้นะฮะจะไม่ท้องร้องกันนะครับหรือถ้าเกิดท้องร้องกรุณามองหาอาหารในตู้เย็นในคอนโดหรือในที่บ้านนะฮะเผื่อจะมีอะไร support ได้บ้าง
ทองผู้เล่นคนที่12ร้องตะโกนก้องไป แพ้ชนะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เชียร์90 นาทีไม่มีหยุด อาจดูไม่มีความหมายแต่ก็ร้องทำไมทรมานร่างกาย ให้คุณได้รู้ไว้แค่ได้ร้องออกไป ก็สุขหัวใจ ขอแค่เพียงความสุขสักเสี้ยวหนึ่งให้มันซึ้งตรึงในใจ ไม่ว่าผล จะเป็นเช่นไร เราก็พร้อมที่จะเชียร์ อุลตราเมืองทองผู้เล่นคนที่12ร้องตะโกนก้องไป แพ้ชนะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เชียร์90 นาทีไม่มีหยุด ขอแค่เพียงความ สุขสักเสี้ยวหนึ่ง ครับขอบคุณครับ
หลังจากรับประทานอาหารช่วงประมาณสัก1 ทุ่มเสร็จนะครับขุนพลกิเลนผยองนี่ก็จะแยกย้ายให้กับทีมแพทย์ดูแลฟื้นฟู อาการล้าอาการตึงจากการเดินทางจากการฝึกซ้อมต่างๆนะครับแล้วก็จะรีบเข้านอนเพื่อที่วันพรุ่งนี้นะฮะจะได้สดชื่นพร้อมสำหรับการลงสนามแข่งขันกันเร็วสักนิดหนึ่งนะครับช่วงเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับแฟนคลับกิเลนผยองก็สามารถตามให้กำลังใจได้จากแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชมอาหารน่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
อุลตราเมืองทองผู้เล่นคนที่12ร้องตะโกนก้องไป แพ้ชนะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงไหน เชียร์90 นาทีไม่มีหยุด